สวัสดีค่ะ วันนี้คลิปของเราจะพามาชมต้นบอนสีนะคะ อันนี้เป็นบอนสีที่เราตัดเอาต้นแม่มันไปปลูกลงกระถางเล็กนะคะ แล้วก็เหลือแต่หัว เราก็เอาจิ้มลงไปที่กระถางใหญ่เหมือนเดิมนะคะ ผ่านไป สามสิบเจ็ด วันค่ะ งอกสูงขึ้นมาประมาณ นิ้วครึ่งถึงสองนิ้วแล้วนะคะ แลดูเหมือนใบเขาจะใหญ่ด้วยนะคะ สามสิบเจ็ด วันก็งอกแล้วค่ะ หลังจากนั้นอีก ห้า วัน หลังจากเป็นหลอด ห้า วัน เขาบานออกมากลายเป็นสีแบบนี้เลยค่ะ เป็นสีชมพูสวยมากเลยนะคะ ทั้งๆที่ต้นแม่เขาคือเจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะ สีเขาจะไม่ใช่ลายแบบนี้ค่ะ แต่ทำไมตัดต้นแม่ออกไปแล้วเหลือแต่หัว แล้วเราเอาจิ้มลงไป ผ่านไป สามสิบเจ็ด วัน เขางอกขึ้นมา แล้วพอมันบานก็กลายเป็นสีแบบนี้อะค่ะ แต่ก็สวยดีนะคะ แปลกดีค่ะ อันนี้เราก็เป็นมือใหม่นะคะ ไม่ค่อยจะรู้เรื่องเกี่ยวกับ บอนสีเท่าไหร่ค่ะ ไม่ค่อยทราบชื่อเขาเท่าไหร่ แต่อันนี้ ต้นแม่เขาไม่ใช่ลายนี้อะค่ะ แต่ทำไม เขา โดนตัดต้นแม่ไป พอจิ้ม แล้วมันงอกใหม่ ทำไมถึงกลายเป็นสีชมพูได้ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดมีความรู้ตรงนี้ก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์บอกได้นะคะ จริงๆแล้ว ใบเขาจะเป็นลายสีเขียวๆขาวๆแดงๆ เป็นลายเส้น ไม่ใช่แบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะว่า ต้นแม่เขาจริงๆแล้วลายเป็นยังไงนะคะ อันนี้ค่ะ เป็นต้นแม่ที่เราตัดขึ้นมานะคะ ข้างๆฝั่งซ้ายไม่ใช่นะคะ ฝั่งซ้ายเป็นฮกหลง อันนี้ค่ะ เป็นลายแบบนี้ อันนี้ฮกหลงค่ะ ต้นแม่เขาจะเป็นกระดูก ลายเส้นสีชมพูนะคะ ขอบเขียวๆขาวๆนะคะ แต่พอตัด ด้านบนต้นแม่ไปแตกใหม่เป็นแบบนี้เลยค่ะ อันนี้ก็เป็นเจ้ากรุงเดนมาร์กเหมือนกันนะคะ แต่เป็นเจ้ากรุงเดนมาร์กที่เราใช้วิธีการผ่าหัวค่ะ แล้วก็เอามาปลูก เขาขึ้นมาเขาก็ไม่เป็นสีชมพูนะคะ เขาก็คล้ายๆต้นแม่เขาอะค่ะ เพียงแต่เขายังเล็กอยู่ สีเขาก็เลยเป็นแบบนี้ค่ะ ส่วนอันนี้เราทำการทดลองเปลี่ยนวิธีการขยายโดยการตัดต้นแม่มันออกเฉยๆนะคะ แล้วก็ เอาเขาลงไปปลูกทั้งหัวเลยค่ะ โดยที่ตัดต้นแม่ออกไปแล้ว พองอกออกมาใหม่ก็กลายเป็นสีชมพูแบบนี้ค่ะ ก็สวยดีไปอีกแบบนึงนะคะ แต่มันเป็นสิ่งที่ เราไม่เคยเห็นนะคะ เราก็เลยเอามานำเสนอค่ะถ้ามีท่านผู้รู้ท่านใดที่ชมอยู่นะคะ แล้วพอทราบเหตุผลก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์ได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะรอดูต่อไปค่ะว่าผ่านไปอีกสักประมาณ สองอาทิตย์หรือหนึ่งเดือน เขาจะเปลี่ยนไปเหมือนเป็นต้น เหมือนต้นแม่ สีเหมือนต้นแม่เขาไหมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนึงค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ